เราหยุดแล้วองคุลีมาน แล้วท่านเล่าจงหยุดเถิด องคุลีมานได้ยินดังนั้นถึงกับประหลาดใจอย่างที่สุด สมณะท่านกำลังเดินอยู่ ไฉนจึงกล่าวว่าท่านหยุดแล้ว ส่วนข้าพเจ้าหยุดวิ่งแล้ว ไฉนท่านจึงกล่าวให้ข้าพเจ้าหยุดอีกเล่า องคุลีมานทูลถามด้วยความสับสน ตถาคตหยุดแล้วจากการทำร้ายสัตว์ทั้งปวง ตถาคตหยุดแล้วจากการเบียดเบียนอย่างสิ้นเชิง แต่ท่านสิ ยังไม่หยุดจากการฆ่า และยังไม่หยุดจากการเบียดเบียนสัตว์อื่น เมื่อเห็นจิตใจขององคุลีมานที่อ่อนโยนลง พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่มุ่งตรงต่อบาปกรรมของเขา โดยทรงเน้นย้ำถึงโทษของการเบียดเบียน และภัยของการฆ่ามนุษย์ ว่าเป็นการกระทำที่นำไปสู่ความทุกข์ น้ำตาแห่งความสำนึกผิดของมหาโจรผู้ชั่วร้าย บัดนี้ได้ถูกชะล้าง อย่างหมดสิ้น ม่านแห่งความหลงผิดที่เคยบดบังดวงตาของอหิงสกะ ได้เปิดขึ้นอีกครั้ง อหิงสกะก้มกราบที่แทบเท้าของมารดา เขาตระหนักในทันทีว่าตนเกือบจะทำบาปอันหนักหน่วงที่สุดในโลก ความสำนึกผิดต่อชีวิตผู้บริสุทธิ์ 999 ชีวิตที่ถูกฆ่าไป ผนวกกับความตระหนักในบาปที่เกือบจะฆ่าแม่ เขารู้สึกว่าบาปกรรมที่ตนสร้างไว้มันหนักหนาสาหัส เกินกว่าที่จะได้รับการอภัยใดๆ ไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะชดใช้การพราก 999 ชีวิตได้ ปัญญาทางโลกไม่อาจล้างบาปได้ มีแต่ชีวิตของข้าพเจ้าเท่านั้น ที่จะสามารถชดใช้ในความผิดนี้ได้ แทนที่มือของเขาจะยื่นไปโอบกอดมารดาผู้เสียสละ เขากลับเลือกที่จะคว้าดาบที่เพิ่งทิ้งลงแทน ในวินาทีที่ดาบกำลังจะถึงร่างกายนั้นเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงทราบถึงความตั้งใจอันสิ้นหวัง ขององคุลีมาน ก็ทรงแสดงพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทรงห้ามองคุลีมานไว้ทันที และตรัสด้วยพระสุรเสียงอันกังวานและเปี่ยมเมตตา องคุลีมาน การหยุดจากบาปนั้น ไม่ใช่ด้วยการพรากชีวิตตนเอง การตายไม่ใช่วิธีชดใช้กรรมเก่า หากท่านสำนึกในบาปแล้วจริง จงหยุดการสร้างกรรมใหม่ และจงเริ่มต้นเส้นทางแห่งธรรมเถิด พระธรรมคำสั่งสอนนี้ ได้สลายความมืดมิดในใจขององคุลีมาน ให้สิ้นไป เขาตระหนักว่าหนทางเดียวที่จะไถ่บาปและชดเชยแก่โลกได้ คือการเดินตามรอยพระพุทธเจ้า ดาบที่เคยใช้เข่นฆ่าผู้คน และหมายจะปลิดชีวิตตนเอง พลันร่วงหลุดจากมือลงสู่พื้นป่า เขาปล่อยวางทั้งความสิ้นหวัง และการยึดติดในวิชาการ อันผิดพลาด แม้จะมีความรู้ในทางโลก ก็มิอาจเปรียบได้ในทางธรรม องคุลีมานคุกเข่าลงแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า เพื่อกราบทูลขออุปสมบทหลังจากได้อุปสมบทแล้ว ประชาชนยังคงหวาดกลัว แม้ว่าองคุลีมานจะได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้ว แต่กิตติศัพท์อันน่าสะพรึงกลัว ในฐานะมหาโจรผู้โหดเหี้ยม ยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของชาวเมืองสาวัตถี และแคว้นโกศล เนื่องจากท่านได้เข่นฆ่าผู้คนจำนวนมาก จนครอบครัวของหลายคนต้องประสบความสูญเสีย เมื่อพระองคุลีมานออกบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี ประชาชนบางส่วนที่ยังมีความโกรธแค้น และความหวาดกลัวอยู่ จึงแสดงความเกลียดชังและทำร้ายท่าน โดยการขว้างปาก้อนหินใส่ท่าน ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เหล่านี้ จนถึงขั้นศีรษะแตกเลือดไหล พระองคุลีมานยอมรับ บาดแผลเหล่านี้ด้วยความอดทน ในฐานะการชดใช้กรรมอันหนักหน่วง ที่ควรจะทำให้ท่านต้องไปสู่อบายภูมิ แต่ถูกลดหย่อนลงมาให้เสวยผลในชาตินี้แทน แม้ว่าพระองคุลีมานจะได้รับบาดเจ็บอยู่เป็นนิจจากการขว้างปาของชาวเมือง แต่ท่านก็ยังคงบำเพ็ญเพียรและออกบิณฑบาตด้วยความอดทนอยู่เสมอ ในทุกย่างก้าวของการบิณฑบาตท่านได้พิจารณาผลของกรรมเก่า และฝึกฝนเมตตาธรรม วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังบิณฑบาตอยู่ในพระนครสาวัตถี ท่านได้เห็นสตรีผู้หนึ่งกำลังเจ็บท้องจะคลอดบุตรอย่างแสนสาหัส ความทุกข์ทรมานของนางผู้นั้น ได้กระทบเข้าสู่จิตใจของพระองคุลีมาน ผู้ซึ่งละการเบียดเบียนแล้ว ท่านรู้สึกสงสาร แต่ท่านไม่ทราบว่าจะช่วยเหลือสตรีผู้นั้นให้พ้นทุกข์ได้อย่างไร พระองคุลีมานจึงกลับไปเข้าเฝ้า พุทธเจ้า แล้วกราบทูลเรื่องราวทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงเห็นสมควรที่จะใช้โอกาสนี้ แสดงอานุภาพแห่งพระธรรม เพื่อบรรเทาทุกข์และชำระบาปเก่าของพระองคุลีมาน ให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น จึงทรงแนะนำให้ท่านแสดงสัจจกิริยา การตั้งสัตย์อธิษฐาน โดยการกล่าวคำสัตย์ดังนี้ ยะโตหังภคินิอริยาย ชาติยาชาโต นาพิชานามิ สัญจิตจะปานัง ชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ซึ่งมีความหมายโดยใจความว่า ตั้งแต่เราเกิดมาโดยชาติแล้ว เราไม่รู้จักการทำปาณาติบาต คือการฆ่าสัตว์ ท่านจงเป็นผู้มีความสวัสดี คือความสุข เด็กในครรภ์นี้ก็จงเป็นผู้มีความสวัสดีเถิด คำกล่าวขององคุลีมานนี้ จึงกลายมาเป็นคาถา ให้คลอดบุตรง่ายในปัจจุบัน